เห็นไหม
สิบเอ็ดนาฬิกา ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตน เห็นไหมเราเดินเข้าไป รถเขาขึ้นไปทางนู้น คนละที่กับเราเลย เห็นไหม บอกแล้วไม่เหมือนกัน เสียงน้ำ
เสียงน้ำน่ากลัว
ดังมากแสดงว่าน้ำต้องเยอะ โอ้โห เป็นไง แค่เสียงน้ำก็ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวย
เขาไม่ให้เล่น เออ
มีเรี่ยวมีแรงชื่นใจแล้ว แต่น้ำมันแดงนะ
น่า
เขาไม่น่าจะให้เล่นนะ ต้องดูว่าเขาปักธงแดงหรือเปล่า ถ้าเขาปักธงแดงเราก็เล่นไม่ได้แต่น้ำแรงมาก
นะ นะคุณ
ฟังจากเสียงแล้ว
เออ
ดูเสียงน้ำตก ดูกระแสน้ำที่ไหลแรงมาก เราก็จะเดินไปที่
ยังไม่ถึงตาดโตน
จุดชมวิว จุดชมน้ำตกกันแหละ เออ สวยอะ
เนี่ย ทำไมบ้านอุทยานจะต้องเป็นลักษณะนี้หมดเลย
สถานการณ์น้ำตอนนี้ครับนี่
อันตราย
ถือว่าอันตรายครับ นี่เป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็สวย มีร้านค้า หนึ่งร้าน อันนี้น่าจะเป็นบ้านพัก หรือไม่ใช่ น้ำแรงมากเลยอ่ะ
แต่ตรงเนี้ยเขาคงไม่ให้
ดูดิ ตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้เนี้ย
เล่นได้
น่าจะเล่นได้นะ แต่ตรงนี้ไม่น่าจะได้แล้วล่ะ
เพราะน้ำมันน้อยไง แต่ก็อันตรายอยู่ถูกปะล่ะ
โอ้โหใช่ใช่
เกิดน้ำมันมา
แล้วน้ำตรงนี้แดงทำไมตรงนี้ ตรงนี้แดงทำไมตรงนั้นไม่แดงวะ ตรงนี้ก็ สถานการณ์น้ำ อันตรายนะครับ ไม่สมควรลงเล่นเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าลงไปถ่ายรูปได้ สวยงามมาก โอ้โห โอ้โห อืม เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆ เดินตามชายน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ เรากำลังเดินตามชายน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ ดูว่า ด้านบนนี้น้ำแรงหรือเปล่า แต่ว่าด้าน ด้านบนนี้น้ำไม่แรงนะฮะ แต่ก็ลงเล่นน้ำไม่ได้ เพราะว่ามันอันตราย ดูครับ ด้านบนนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของน้ำตกตาดโตน น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะลองเดินตามทางนี้ไปดูนะครับว่าด้านบนของน้ำตกตาดโตน จะสิ้นสุดตรงไหน แต่ไม่มั่นใจนะครับว่าเราจะไปสุดหรือไม่สุด แค่พามาดูเฉยๆครับว่าบริเวณด้านบนของน้ำตกตาดโตน สวยขนาดไหน เหมือนหนังไทยเลยอะ เดินเลาะริมน้ำไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด โอ้โห ยาวไปเรื่อยๆเลยครับ อือหือ เราคงไม่เดินไปแน่ เพราะไม่รู้ว่าไปสิ้นสุดที่ไหน โอเคครับผม นี่คือน้ำตกตาดโตน ไป ตอนนี้เรากำลังเดินกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะเลาะริมน้ำตกไปเรื่อยๆ ไปจนถึงที่จอดรถของเราเลย ไป โอ้โห สวยนะเนี่ย มุมเนี้ย เออ
นั่งแล้วขาขาห้อย
พอดีอะ
ฮะ
ลื่นปรื๊ดลงไป
สบายเลย
สบาย
ไปเก็บตรงนู้นเลย
ไปเก็บนู่นเลย ปลายทาง ไป เดินไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ตรงนี้ลงเล่นน้ำได้ไง แต่ว่าตอนนี้เล่นไม่ได้ละ เดินขึ้นไปเลย แล้วก็เลาะชายน้ำไปเรื่อยๆ ก็จะไปถึงที่จอดรถของเรา โอ้โห น้ำตกสวยมาก ไป เหมือน เหมือนหนังไทยผจญภัยในป่าเลยอ่ะ อ่ะ เดินไปเดินมานี่มันขึ้นข้างบนแล้วนี่ว่ะ
อืม
ไม่ได้เลาะชายน้ำแล้วนี่
เลาะไม่ได้หรอกบู้บางที่มันไปไม่ได้
เหรอ
เห็นไหม
นะ ตรงนั้นมันจะมีบันไดอยู่
สกปรก
น่าจะสวย พี่แหม่มไหน
พี่แหม่มเราดิ เขาบอกว่ายังไม่กลับเหรอเอ๋บอกกลับสิเดี๋ยวบ่ายๆก็กลับแล้วไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อบอก
เที่ยวหมดแล้ว
เก็บตก
เก็บตกคราวที่แล้วหน่อยนึง พอดีมาทำงานก็เลย แวะสักหน่อย โอ้โห
อืมสวยมาก
อืม น้ำ แดงซะขนาด แต่ทำไมปลายนั้นมันไม่มีวะ
อืม
เนาะ
ด้านล่าง ด้านล่างเมื่อกี้เราเห็นมันใสมากเลยนะ
เออ
ตอนนี้เราให้ดูผีเสื้อไปก่อนครับ โอ้โห โอ้โห บินกันให้ระยิบระยับ เกือบไม่ได้ดูไฮไลท์ อันนี้คือไฮไลท์ของที่นี่ครับ
เออเขาบอกว่าห้าม
เป็นสะพานแขวน
ห้ามห้ามเกิน
ห้ามวิ่ง
เขาบอกห้ามเกินห้าสิบ
โอ้โห สวยครับ นี่ข้อปฏิบัติในการใช้สะพานสลิง เดี๋ยวเราจะไปเดินดูสะพานสลิงกันครับ นี่แฟบ อ๋อ อุ้ย ตรงนี้เป็นแค่จุดชมวิว ถ้าเราจะเดินข้ามแม่น้ำ เอ้ย เออ ใช่ ถ้าเราจะเดินข้ามน้ำตกเราต้องไปข้างล่าง อันนี้มันเหมือนแค่จุดชมวิวอะ เนี่ยโอ้โห เมื่อกี้เราไม่เห็นได้ไงวะนะ ฉันน่ะไม่เห็นนะ อ๋อ มีทางลง ไปทางซ้าย ไป
สวย
โอ
นะ
้ สะพานแขวนข้ามน้ำตกตาดโตน ไม่ไปเหรอ
ฮะ
ฮะ ตรงนี้เป็นไฮไลท์สวยมากครับตรงนี้ โอ้ โอ้โยกเยกโยกเยกดีเหลือเกินโอ้โอ้ โอ้ สะพานโยกเยก ใครที่มาชัยภูมินะครับบอกได้เลยครับว่าน้ำตกตาดโตนพลาดไม่ได้นะครับคิดว่าที่นี่น่าจะถูกใจของคนที่ชอบน้ำตกโอเคครับผมน้ำตกตาดโตนบ๊ายบาย